เปิดเส้นทางรักบุ๋มปนัดดา ก๊อต อธิป โมเมนต์ไม่หวือหวา แต่รู้ว่าหวานมาก รักกันแบบผู้ใหญ่ ไม่เปย์ดอกไม้แต่เปย์ที่ดิน แถมดูแลกันดีสุดๆ ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นดังประจำสัปดาห์ หลังมีข่าวลือดาราสาวท้องใกล้คลอด โดยหนึ่งในคนที่ถูกโยงก็คือบุ๋มปนัดดา ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ปฏิเสธ แถมยังบอกว่าถ้าพร้อมก็มีได้เลย ก่อนที่จะมีข่าวเผยออกมาอีกว่า เจ้าตัวได้เข้าพิธีแต่งงานแบบเงียบๆกับแฟนหนุ่มก๊อต อธิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำเอาคนแห่ยินดีอย่างเนืองแน่น สำหรับเส้นทางรักของบุ๋มปนัดดา ได้เปิดตัวว่าคบหาดูใจกับก๊อต อธิป เมื่อช่วงเดือนมกราคม 2564 มีการเผยโมเมนต์หวานออกมาเป็นระยะ ทำให้เห็นว่าทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด เช่น งานบุญ งานช่วยเหลือชาวบ้าน แถมบางครั้งก็เห็นว่าฝ่ายชายไปรับไปส่งบุ๋มที่ทำงานด้วย ก่อนที่ช่วงวาเลนไทน์ 2564 จะมีข่าวออกมาว่า ก๊อต อธิปได้ซื้อที่ดิน1ไร่นิดๆ ให้เป็นของขวัญแทนดอกกุหลาบกับบุ๋มปนัดดา จากนั้นก็มีการเผยภาพบรรยากาศช่วงถมที่ดิน ทำเป็นไร่สวนในฝันของบุ๋ม ซึ่งหนุ่มก๊อตก็มีแซวด้วยว่า ให้แม่ตีโป่งมุมนี้เลย โดยที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่มีภาพหรือโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้เห็นกันบ่อยนัก แต่ก็จะเห็นได้ว่าทั้งคู่คอยอยู่เคียงข้างดูแลกันและกันเป็นอย่างดี มีไปทำบุญตักบาตรด้วยกัน อย่างตอนที่ก๊อตต้องเข้าผ่าตัด บุ๋มก็คอยเฝ้าไม่ห่าง ต่อมาในช่วงปี 2565 บุ๋มปนัดดาก็ได้เปิดใจว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับก๊อตมาสักพักแล้ว แต่คงไม่ได้จัดพิธีแต่งงาน มองว่ามันสิ้นเปลือง และเราก็เป็นผู้ใหญ่ แต่คิดว่าคงจะมีการจดทะเบียนสมรสกันในไม่นานนี้ กระทั่งล่าสุดมีข่าวออกมาว่า บุ๋มปนัดดาได้แต่งงานกับก๊อต อธิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยบุ๋มก็ได้คอนเฟิร์มชัดๆ โดยการแชร์ข่าวการแต่งงานครั้งที่ 3 ของตัวเองลงใน IG Story พร้อมข้อความว่า แต่งงานแล้วนะ ท่ามกลางความยินดีของแฟนๆจำนวนมาก